นะครับ ไอ ดี เอฟ เขียว
ส่วนเลขธูปอันนี้ลาวพัฒนานะครับเนาะ อ่ะธูปนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันเดี๋ยวจะให้น้องมาร์ทไปจุดที่เจ้าแม่ไทรทองอ่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวอาจารย์นอตตี้นะคะ ก็จะหยิบเลขธูปนะรัฐบาลลาวนะคะ โอ้ อาจารย์เต้นนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะ
หาว่าเราเลขเยอะ
เลขธูปลาวนะคะงวดวันที่ ยี่สิบสองมีนา
น้อยมันมีทุกวันนะครับ ถ้ามึงรู้ทำไมมึงไม่อ่าบอกโคตรมึงให้รวยไปเลยคือผมจะพูดตลอดว่าผมไม่รู้ว่าออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นในการประกอบซื้อลอตเตอรี่นะครับน้องก็อย่าไปเล่นเลอะ
อืม ครับผม
เลิกได้ก็ขอให้เลิกเบาได้ก็ขอให้เบาถ้าเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ก็ขอให้ถูกสิบสองล้านเด้อพี่น้องเด้อสาธุแล้วก็เพจจริงนะครับย้ำอีกครั้งเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน
ครับสาธุนะครับ
นะครับถ้าเห็นก็คือปลอมไม่ต้องคิดอะไรเห็นหน้าผมปลอมนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณแล้วก็ตัวเลขก็เป็นเพียงใครชอบก็เอาเนาะใครไม่ชอบก็เงินอยู่ในกระเป๋าท่าน
ครับผม
ท่านไม่เสียตังค์ถ้าท่านไม่ซื้อครับแต่ถ้าท่านซื้อก็คือท่านเล่นเองนะครับเนาะก็โปรดใช้สตินิดหนึ่งนะครับแนวทางต้องบอกเลยมีเข้ามีหลุดครับถ้าเรารู้ว่ามันออกตัวไหนป่านนี้เราขี่เครื่องบินมาสำนักครับเนาะ
ครับผม
ทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้จะไปลาวกันต่อเด้อพี่น้องพาไปเที่ยวลาวเด้อมา เดี๋ยวผมขึ้นกล้องผมก่อน
เลย
ที่ว่ามีการเดินตามผมอ่ะพากันดราม่าใน TikTok กันเต็มนะครับ อ่ามันยอดมันก็เป็นล้านวิวนะที่ผมลงไป
อืม
แล้วก็ไปดราม่าว่า มึงเป็นดาราดังหรอ มึงทำไมแบบมาดจังขี้มาดอะไรมึงเป็นใครทำไมมึงต้องมีการ์ด
อืม
พี่ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราดังไม่ต้องเป็นต้องเป็นนายก มีเงินกระจ้างไปครับแล้วก็จะบอกให้ฟังวันนั้นมันวันงานคนเป็นหมื่นเราก็ต้องมีการ์ดเพื่อกันคนเนาะอ่าวันธรรมดาเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะไปดราม่าอะไรแค่นั้นเอง
ครับผม ครับ ครับ
นะครับเนาะไปหาว่าเรา ไม่รู้คนนะคนไม่ชอบก็หาไปนะครับ
เราก็ต้องระวังตัวเป็นเรื่องธรรมดาครับ
อืม ใช่ครับเราก็ต้องระวังตัวคนมันมีทั้งดีและไม่ดี
ใช่
นะคุณยังคิดไม่ดีเลยนะเออ
ใช่ ขนาดอยู่ไกลยังคิดไม่ดีเลยนับภาษาอะไรใกล้ๆเราต้องระวังไว้ก่อนใช
ใช่ใกล้ๆขนาดคุณยังหมั่นไส้ผมเลยตอนนี้ใช่ไหม่ คุณยังแบบกูหมั่นไส้มึงจังนะผมก็กลัวเหมือนกันนะ
ใช
นะครับเนาะ
่
แต่ว่าเพลงก็ออกมาดีนะไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ เพลงนี้ชอบมากเลย
ไอ้ไอ้เงี้ยเพชรแต่งเพลงให้
เดี๋ยวให้เฮียเดี๋ยวมีเพชร้สารัตจะออกเพลงให้ผมอีกอยู่เดี๋ยวผมโทรไป
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะมี ซิงเกิลอยู่นะครับ
เอาอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวคิดช่วยกัน เทวดาเดินดินก็พี่เพชรนะแต่ง
อ๋อครับ
อืม
เทวดาเดินดินนะ
พระเอก เอ็ม วี เพลงเนี้ยเนี่ย
อืม
หลายเพลง
นางเอกก็นางเอกเจ็ดร้อยล้านเลย
ร้อยเจ็ดร้อยล้านไงนี่นี่ผมเล่นคู่กับ
อ๋อ
ใบข้าวพิมพ์ไอ้แพมแพมมี่
อืม
อ่ะ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีเอฟซีทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี
มาเดี๋ยวอาจารย์ทวนให้เด้อเตรียมจดเด้อ
เอฟ ซี ทางเพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น๊อตตี้พาเที่ยวครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ใครแชร์คลิปนี้ขอให้ดวงเปิดเปิดด้วยนะมะสุอิมาจิเปิดด้วยรางวัลที่หนึ่งเปิดด้วยดวงเศรษฐีใครที่ซื้ออะไรไม่เคยถูกก็ขอให้มีโชคกับการแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อใครแชร์ได้ก็แชร์แชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก่อนอื่นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้เป็นเรื่องสมมุติของเรานะครับเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับฝากให้พี่น้องทั้งสปปลาววันนี้เราจะจุดธูปลาวพัฒนา แล้วก็ฮานอยนะครับฝากให้พี่น้องฝั่งสปปลาวนะครับเนาะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเนาะไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักไปหาไม่แอดเพื่อนไปคิดง่ายๆตอนนี้มิจฉาชีพระบาดเพจแท้นะครับเราต้องผู้ติดตามห้าแสนกว่าขึ้นนะครับเนาะนะครับเพจหลักเราเลยแปดแสนเจ็ดครับถ้าหลักหมื่นคือปลอมนะครับเนาะอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อมิจฉาชีพผมไม่ทักไปอยู่แล้วนะครับเลขมีเข้ามีหลุดเด้อถ้ารู้ว่าออกตัวไหนป่านนี้คงขี่เครื่องบินมาไลฟ์สดครับอ่ะวันนี้ย้ำอีกครั้งสำหรับก่อนที่เราจะจุดเลขธูป ลาวขอย้ำหน่อยอีกครั้งเพื่อเตือนความจำนะครับเนาะจะได้ถึงแปดนาทีนะครับ
คนที่ให้ไอ
<laughs> อ่ะ
ดี ไลน์เมื่อกี้คือปลอมนะทุกคนไม่ต้องแอดไปเด้อ
ใช่ครับ ไอ ดี ไลน์ของเรามีอันเดียวก็คือ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับ จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับ ไอ ดี ไลน์นี้เท่านั้นนอกนั้นคือปลอมนะครับเนาะ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับบจก นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับเนาะดูเลขบัญชีด้วยนะครับก็หน่อยนะครับอ้าวเอาเนี่ยเนี่ยก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ นายสมคิดนางปานีนะครับและครอบครัวนะครับเนาะ ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ใหญ่ปู่องค์ดำอาจารย์นอตตี้ครับ สองพัน บาทจะสะเซิงเศร้าพี่น้องสะเซิงเศร้า <laughs> ฉะเชิงเศร้าเด้อนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเด้อสาธุนะครับเนาะ อ่ะหน่อยนะครับหน่อยวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับเนาะสี่หก สี่แปด หกแปด สี่เจ็ดครับฟังอีกครั้งย้ำอีกรอบสี่หก สี่แปด หกแปดแล้วก็สี่เจ็ดครับสามตัวมีสี่หกแปดแล้วก็สี่หกเจ็ดสี่หกแปดแล้วก็สี่หกเจ็ดจดนะพี่น้องจดนะครับจดนะ
จดมาเด้อจดมาเด้อ
เม็ดเดียวสี่หกหกสี่ครับอ่ะจดครับ สี่หกสี่น้อยก็รูดสี่นะจบนะครับเนาะอ่าต่อไปลาวพัฒนาก่อนที่จะจุดเลขธูปนะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับซื้ออะไรก็ได้วันนี้มั่นใจนะลาวขอให้มีเจ็ดวันนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะฝากให้พี่น้องนะผมว่าเป็นเรื่องสมมุตินะ
อืม อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจครับวันนี้นะ
นะครับเนาะไม่สนับสนุนในเล่นการพนันเด้อครับเด้อ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
สี่สาม
สี่สาม
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ
ฟังอีกครั้งนะครับเจ็ดสี่ เจ็ดสาม สี่สามแล้วก็เจ็ดเก้าเม็ดเดียวคือเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับอย่าไปดราม่านี้ลาวนะไม่ได้เกี่ยวกับไทยนะนะครับเนาะสามตัวคือเจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่สามแล้วก็เจ็ดสี่เก้านะครับเนาะนี่คือลาวแล้วก็เดี๋ยวจะจุดธูปทีเนี้ย
เจ็ดสี่เก้า
นะครับส่วนเลขธูปอันนี้ลาวพัฒนานะครับเนาะ อ่าอันนี้มีกำลังนะครับ
นี่คือธูปตำลาวเด้อทุกคน
วันนี้ยี่สิบสองเนาะ
ค่ะ
ทูบลาวครับ
อ่ะพูดนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันเดี๋ยวจะให้น้องมาร์ทไปจุดที่เจ้าแม่ไซทองอ่ะมาร์ทนะครับเนาะบารมีปู่นะครับถ้าว่าจะขึ้นตัวไหนนะครับเนาะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้แต่เบื้องต้นวันนี้ชุดเจ็ดใบทองลาวชอบมากเลย
ครับผม
โดยเฉพาะเจ็ดสี่ มีที่มาเอ้ยเจ็ดสามสวยกว่าเจ็ดสี่กับเจ็ดสามเจ็ดสามสวยกว่าครับ
โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบสิบดอกครับ
แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยฝัน มวยไทยเนี่ยฝันว่ามีห้าเลย
อื
ได้ยินในหูเลยเต็มสองเบ้าหูเลยแบบเลขนี้หาในฝันนะครับอืม
ม ครับ
แล้วก็ฝันว่าเลขออกห้าเจ็ดหรือห้าหนึ่งนี่แหละ อืม แล้วก็หนึ่งเจ็ดคือออกอยู่ในชุดนี้วนเนี่ยผมฝันแบบนี้สามวันติดแล้วที่เกี่ยวกับเลขหนึ่งเจ็ดห้า
ครับ
สามวันติดแล้วนะครับ คือก็มั่นใจมากอยู่นะ
ตอนนี้ชมธูปลาวไปก่อน
เนี่ยค่ะเลขธูปอาจารย์นอตตี้นะคะรัฐบาลลาวเนาะ
ใครมีของขวัญเหลือๆส่งมาครับขอบคุณมากๆครับสาธุครับสาธุ
ประจำงวดวันที่ยี่สิบสอง มีนาหกเจ็ดนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านย้ำเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
อันนี้คือธูปลาวนะครับธูปตำลาวด้วยไม่ใช่ธูปไทยนะครับ โอ้คุณดาวขอบคุณครับกุหลาบนะฮะกุหลาบ สวัสดีครับ โอ้รัวๆเลยนะดอกกุหลาบสิบสองดอกนะครับผม โอ้ทะลุสิบสองไปแล้ว สิบห้านะฮะ ไม่มีกลุ่มนะครับเพราะว่ากลุ่มเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามีมิจฉาชีพนะครับเอา เอาคลิปผมไปลงในช่องของตัวเองนะครับแล้วก็หลอกนะฮะหลอกให้คนเข้าไปดูแล้วก็
ใน TikTok ในต่อต่อ
ปัก
ไลน์
อ่า ไอ ดี นะครับปัก ไอ ดี สีเขียวไว้นะครับใต้คอมเมนต์แล้วก็หลอกให้คนดึงคนเข้ากลุ่มนะครับ
โอ้ย
ดึงคนเข้ากลุ่ม
ลุ้นด้วยคน
เอาเลยค่ะ
ดึงคนเข้ากลุ่มแล้วก็หลอกให้โอนเงินเด้อผมย้ำไว้ก่อนนะฮะของผมไม่มีนะครับไม่มีกลุ่มไม่มีการดึงเข้านะแล้วก็ไม่มีการให้โอนเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีเนี่ยคิดไว้ก่อนเลยคือมิจฉาชีพนะครับผมตอนนี้กำลังระบาดครับ
ของ ของผมของผมมีกลุ่มอยู่เด้อ
ครับผม
แต่กลุ่มวัดป่าลุนธรรมนะครับ
อ๋อ เพราะว่าบางทีเนี่ยไปเห็นคลิปของผมเนี่ยอยู่ที่ช่องของคนอื่นนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นช่องของผมนะเขาดูดไป
ชมธูปนะครับ
เขาดูดไปแล้วก็เขาไปใส่
เรามาดูลุ้นธูปลาว
ไอดีไว้นะครับให้เราเข้าระวังด้วยนะครับทุกคน
ด้วยนะครับ
นี่คือธูปลาวครับธูปตำลาวเด้อ
นี่คือธูปลาววันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพัน
ย้ำง่ายๆครับถ้าว่าเกี่ยวกับเรื่องโอนเงินให้ออกจากกลุ่มทันทีเลยนะครับ
ห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ที่แม่ย่าไซทองนะครับ เรามาดูก่อนตัวแรกเลย มาเลขอะไรน้องไอซ์
อ่าอยากติดต่อผมใช่ไหมครับเข้าไปที่
ห้า
โอ้เลขห้าอ่า
หน้าช่องของผมเลยครับหน้าช่อง
ห้าใหญ่มาก
เลขห้า
ของผมจะ
เลย
งามๆมาแล้วครับ
มี อ่าลิงก์ของแอปแดงอยู่นะครับเข้าไปที่แอปแดงนะครับแอปแดงจะมีตรงภาพพื้นหลังจะมีเบอร์โทรของผมอยู่
ตัวแรกเลขห้ามาแล้วนะครับงามๆเลย นะครับรอลุ้นกันต่อนะครับ
นะค ถ้ามีอะไรด่วนคือติดต่อโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับ
นี่ครับ เลขห้าเป็นเลขที่อาจารย์ ชอบในงวด
ขนมไทยก็
หนึ่ง
รัฐบาลไทยนะครับวันที่สิบ
มีอยู่นะครับเดี๋ยวผมย้ำให้นะฮะ ชมธูปเสร็จเดี๋ยวย้ำให้ทวนให้หมดเลยนะครับ
วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อาจารย์รูดห้านะครับ
ย้ำไว้ก่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราชมธูปตำลาวเสร็จนะครับแล้วก็ไปให้อาจารย์นอตตี้ตัดให้นะครับ
เดี๋ยวเราลุ้นอันนี้เป็นธูปลาวนะครับ
ตัดเล่นให้ว่าจะเล่นแบบไหนและผมก็จะทวนนอยทวนลาวให้
เลขห้ามาแล้วนะครับ
แล้วก็จะทวนตำไทยให้ที่อาจารย์ปล่อยออกมาเด้อ อ่าใครเห็นธูปลาวเสร็จอย่าเพิ่งออกนะครับ
แม่น้องไอซ์ที่ขอดู
อ่า
พูดลาวนะครับท่านผู้ชม
ลาววันนี้นะครับ อาจารย์มั่นใจ
ใครอยากติดต่อผมก็เข้าไปที่ F สีแดงเลยครับ Kap tan dam sing จะมีเบอร์โทรผมอยู่ที่ปกนะฮะ
ต้องขออนุญาตก่อนหรือเปล่า
ฮะ
ต้องขออนุญาตใครไหมฮะติดต่อผมน่ะ
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้อง <laughs> อยู่เมืองนอกติดต่อได้ยังไงติดต่อเบอร์โทรผมเลยนะครับ เข้าไปที่ F สีแดงนะครับ F สีแดงแล้วก็ค้นหาว่า Kap tan dam sing เด้อ คลิปวิดีโอจะมีทุกวันนะครับที่ที่ตรงนั้นนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันแต่ทาง F ดำเนี่ยไม่สามารถลงคลิปได้นะฮะจะลงได้บางคลิปเท่านั้น
เดี๋ยวรออาจารย์วิเคราะห์
ไม่งั้นช่องมันจะบินนะครับช่องจะปลิว แต่คลิปผมเนี่ยบางทีผมลง F แดงปุ๊บเขาไปดูดมานะครับแล้วก็มาลง F ดำเนี่ยเป็นช่องของคนอื่นนะครับนะอันนั้นไม่ใช่ช่องของผมเด้ออย่าไปหลงเชื่อนะครับ
ตัวที่สองมาเลย
มาแล้วค่ะ กลม
เพราะเขาเขาไม่ได้ฮะ
ไปยืนส่องเขา
อ๋อเพราะเขาไม่ได้ทัวร์ช่องปลิวครับเขาแค่ต้องการดึงคนเข้ากลุ่มนะครับ
ห้ามาแล้วนะครับ
ๆปักหมุดให้หน่อย
ดึงคนเข้ากลุ่มเสร็จปุ๊บเขาก็ช่องปลิวเขาก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าของผมเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ดึงคนเข้ากลุ่มนะผมไลฟ์ให้ดูเฉยๆนะครับ ไหนไออยู่ไหน
มันไม่เห็นเลย
เขาจะเลื่อนพ้นไปแล้วเหรอ ไหนไออะ
ไม่น่าจะเหมือนกัน
ไม่เห็นนะ
ข้างล่างมีนิดหน่อยต้นไม้
ไม่มี
ไม่มีเลย
เดี๋ยวผมทวนให้ครับเดี๋ยวทวนให้ตอนนี้ชมธูปไปก่อนนะครับดูธูปไปก่อน ดูธูปเสร็จเดี๋ยวทวน สวัสดีพี่เจียงใจด้วยนะครับอ่าพี่เจียงใจเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมอยู่ที่ไหนอยู่ตอนนี้ อ่า ถ้าพิมพ์ตัวเลขอย่าพิมพ์ตัวเลขนะครับพยายามพิมพ์เป็นตัวหนังสือนะครับเดี๋ยวมันจะปลิวเด้อ ครับ
นี่ คือมันต้นไม้ต้องขึ้นนะ
นี่ใครอยากติดต่อผมตามหมุดเลยครับตามหมุดที่อยู่ด้านบนนะครับ
ห้ามาแล้วนะครับ
แอดไลน์สะดวกกว่า
นะแนะนำให้ไปที่
ตัวที่สองนั่นคืออะไร
F เขียวเด้อ เพราะว่าถ้าโทรเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้รับสายว่าทั้งวันเนี่ยจะทำงานถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับ ตามหมุดที่ปักไว้เลยนะครับ I ไอ ดี นะครับ ไอ ดี F เขียว อยู่ที่ปากช่องจ้าครับเสียดายนะครับวันนั้นไม่ได้เจออาจารย์เนาะพอพี่ไปก็ผมก็ทราบข่าวว่าอาจารย์จะลงพอดีนะครับแต่ว่าไม่มีเบอร์ติดต่อเนาะ ยังไงรบกวน add add ไลน์ผมมาหน่อยนะครับ
ลาวหรือยิวเลย
ใส่ไปใน ตรงนี้แหละ
ตัวที่สองยังไม่โผล่เลย
เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะครับพี่เกียมใจ
สามหรือเปล่า
สามเหรอ
ค่ะ
รบกวนอ่า add add ไลน์ผมหน่อยนะครับ
ไม่ใช่สี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ สามหรือแปดไม่
อืมอืมเนาะมันโค้งของน้องไอซ์ชัดมากกว่าเลย ของน้องไอซ์ดูชัดเลย
เหรอ
มันโค้งมาอย่างนี้เลย
ผมมันตกรุ่นแล้วมันก็เปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่ทั้งทั้งหมดเลย
สามเหรอ สามหรือเปล่า
พอเปลี่ยนได้แล้ววันนี้ก็ออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัวที่สองมันจางๆนะ
มันลด
ไปเท่าไหร่
ครับทุกคน
เรื่อยๆไงจากสองหมื่นเหลือหมื่นแปดหมื่นแปดก็เหลือหมื่น
อ่านี่พี่เกียมใจสามารถ อ้าวทำไมไม่มาปัก
เดือนนี้หมื่นหกเองเหรอ
อ๋อปักแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะ
ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเดือนนี้ไม่ถึงหมื่น
แต่ของน้องนัดยอดวิวเยอะเนาะเยอะอยู่
ขอใครมีของขวัญส่งมาได้นะครับใครมีของขวัญส่งมาได้เลย
ไม่ค่อยได้
ห้าสาม
ผมบอกว่าเลยลงคลิปหน่อย ไม่ค่อยเลย
ใครมีของขวัญเหลือๆส่งมาได้เลยนะครับ
ไปยอดวิว
คือธูป
เดือนนี้อะไรหลาย
สอง
ธูปตำลาวเด้อ
เวลา
บ่ได้เดือนนี้ตกมากเลย
ต้องมีอะไรอะไรเงี้ย
โอ้ย
เดือนนี้ตก
ตกแต่ว่าก็ไม่ตกเยอะหรอกของน้องกัปตันนะเออ
พอพอได้กินได้ใช้ไป
ค่ะ เดี๋ยวค่าเทอมลูกมาแล้วเนี่ยผม
เออ
หมด
อ่าพิมพ์เป็นตัวหนังสือมาครับผมขอบคุณมากๆที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ดีจะได้งั้น ไป
โอ้ยเทอมลูกอะไรอนุบาลใช่ไหม
ก็ผมก็ ถ้าถ้าพิมพ์เป็นตัวเลข
ของพวก
ปหนึ่งแล้ว
อ่ะช่องมันจะปลิวนะครับ
พี่มหาลัย
ปหนึ่ง
ช่องปลิวแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ไลฟ์ให้ดูเนาะ
จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
จะได้ดูกันนานๆนะครับผมก็นั่นแหละ
เรียนโรงเรียนอะไร
ตัวที่สองโผล่มาแล้วนะครับ
อะไรอะไรนะ
ปัญญาเหรอ
ครึ่งตัวแล้ว
ไม่ไม่ไม่
เอกชนนะ
มันเป็นกึ่งรัฐเอกชน
อืม
อืม มองไม่เห็นนะครับ
ตัวที่สองน่าจะสาม
ตัวที่สองมันจางๆนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นสามนะครับ
เทอมละสามพันแล้ว
เทอมเท่าไหร่นะ
ค่ะ
สามพัน
คนละสามพัน
โอ้คนละสามพันโอ้ยขนไม่ละห่วงหรอก
อุ้ยหนักอยู่นะ
จิ๊บจิ๊บนะ
หนักอยู่นะ
เออ วันเดียวก็ได้แล้ว
โอ้ยไม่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 
สาธุ
จริงๆแสนหนึ่งก็ได้แล้ว
โอ้ สาธุอืม
อันนี้คือธูปตำลาวครับธูปตำลาว ใครมีของขวัญรั่วๆมาเลยนะครับ
ขอได้จะเผา สาวรจิตนู่นก่อนละมั้ง
ลาสามวัน
ย้ำนะครับ
วินัยก่อนละมั้ง
ลาสามวัน
เขาเป็นญาติกัน
เห็นเห็นครบทั้งสามตัวแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปให้อาจารย์นอตตี้ตัดให้เล่นง่ายๆนะครับตัดง่ายๆให้เล่นแล้วก็เดี๋ยวจะทวนสาวนอยกับ
ดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย สามจริงด้วยอะน้องไอ้อะเออ
ตำลาวชุดเต็มของอาจารย์ให้ฟังเด้ออย่าเพิ่งออกนะครับ
สามมาแล้วนะครับ
เน้นไปที่พัฒนาครับ
ห้าสามเจ็ดเนาะ
พยายามอย่าพิมพ์ตัวเลขนะครับให้พิมพ์เป็นตัวหนังสือเอาเนาะ
ตัวที่สอง สามมาแล้วนะครับ
อ๋อมองไม่เห็นเหรอครับ
ห้าสาม อันนี้ตัวที่สองนะครับห้าสามบุญบุญตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเจ็ดหรือไม่ครับ
อ่าใครไม่ติดตามติดตามเลยนะครับติดตามไว้เลย
ลาวนะครับ ลาววันที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ใช่ครับ นี่คือตำราครับผม ใครชอบสามารถตามได้นะครับใครชอบตามได้ใครไม่ชอบก็ไม่
เนี่ย
อันนี้
ลงไป
เป็นไร
คืออะไร
ลงไปสองรูปมีคนสนใจลูกหมาแล้ว
สามารถรับชมเฉยๆก็ได้นะครับ
สอบถามราคาลูกหมา
อืม นี่แหละคนที่สนใจ คนนี้เหรอ คนนี้ที่ทักมา
ไม่ต้องพูดถึงลูกหมา
พยายามอย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะครับ
ดูเนี่ยน้องไว้ใครหน้าแก่กว่ากัน
พี่ลูกก๊อกหน้าเก๋กว่า
ใช่ <laughs> เกิดก่อนพี่แล้วเนี่ย
นี่จริงดิ
นะ อืมกี่ผ่านมากี่ปีคะเปิดไฟแล้วนะ
สอง
สองเดือน
ฮะ
สองปี
เหลือตัวสุดท้ายครับตัวแรกคือห้าครับตัวที่สองคือสาม ตัวสุดท้ายกำลังโผล่หัวออกมานะครับ
หน้าเด็กมาก
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูนานๆนะครับเดี๋ยวถ้าพิมพ์ตัวเลขมาเดี๋ยวช่องมันปลิวเดี๋ยวผมไม่ได้ไลฟ์ให้ดูเนาะ
เนี่ยแต่ทองลงไม่ค่อย
หัว
มีบทบาทเลยตอนนี้
อ๋อ
มีเดี๋ยวก็มีวันนี้แหละจะมีเนาะ เพราะว่าได้คลิปเด็ดแล้ว
อืม
<laughs> เลยยังไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อย
หัวกลม
รับรองคอยดูนะไม่เชื่อ
ของขวัญรัวๆครับผมของขวัญรัวๆลุ้นตัวสุดท้ายฮะ
เนี่ยให้น้องกัปตันปล่อยเมื่อไหร่ ดังเมื่อนั้นเลย
ๆเฮ้ย
อะไรเหรอ
ของผมมาห้าร้อยวิว
เฮ้ยช่วงนี้วิวตกอยู่
อืม ตรงนี้ดันหมื่นยากอยู่ช่วงนี้
อะไรอยู่ปลายมือครับ
อาจารย์มาแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอาจารย์มาแล้ว
เหรียญ
เหรียญก็ไปตั้งเหรอ
ค่ะ
เออตั้งอยู่ยังไงเนี่ย
อะไร
อืม
เหรียญอยู่ปลายมือ
เหรียญ มันมีล็อกอยู่ไง
อื ม
อืม
ต้องเนี่ย
สองอันเลยเนี่ย
เออตรงนี้
ปากแดงแดงเนาะปาก น้องไอ้เหรอมาทาง
อืม
กินข้าวสุกหรือเปล่า ข้าวเหนียวเปล่าเป๊ะมาเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ กดติดตามไว้ด้วยเด้อ ลุ้นตัวโก่งเลยค่ะอ๋อใช่ไหมครับ ใครไม่ได้ติดตามติดตามไว้เลยใครยังไม่ได้แชร์ฝากแชร์ด้วยนะครับ รับชมเสร็จเห็นครบสามตัวอย่าเพิ่งออกนะครับ
สงกรานต์ก็กลับไปอยู่กับลูกมั้ยเนี่ย
ห้าสามแปด
เดี๋ยวไปให้อาจารย์
อุ้ยต้องดูก่อน
ปักให้อีกทีหนึ่งเด้อ
ครับ
แล้วก็จะทวนให้นะครับชุด
ลูกมานี่ก็ได้นะ
ใช่
เออเอาลูกมา
เต็ม
มาเล่นนี่
เล่นนี่
เล่นสงกรานต์ที่นี่เลย
ชุดเต็มสาวน้อยแล้วก็ตำลาวนะครับเดี๋ยวจะทวนให้หมดเลย
คนเยอะ ปี
โชค
ปีที่แล้วรถติด
อืม
ตั้งแต่ทางเข้ารถติด อืม
ก็ฟังมาเรื่อยแล้วจะร้อง
ก็พอ
กำลังจะออกแล้วกำลังจะออก
เล่นน้ำอะไร
เพราะว่าอยู่กาฬสินธุ์ที่เล่นมันเยอะ
แล้วตัวสุดท้ายอันนี้คือธูปตำลาวนะครับย้ำว่าธูปตำลาวเด้อ
คนจะมาแต่เขื่อนลำปาว
พยายามอย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะครับ
อืม
จะมาตรงนี้ถ้าเข้าตรงในเมืองเข้าไปไม่ได้รถติด
หืม
ก็เขื่อนลำปาวก็ก็มีงานใช่ไหม
หืม ตัวอะไร
มีมีครับ
สอง
สอง
ปีนี้เขาจะจัดอยู่สะพานเทพ
ห้าสามสอง
จัดเล่นน้ำอยู่สะพานเทพ
ตรงที่เราไปนั่นใช่ไหมพญานาคไอ้ตรงนั้นน่ะไดโนเสาร์
ห้าสามสองนะครับผม
ใช่อยู่สะพานเทพเลยเขาจะจัดปีนี้จัดใหญ่แล้วก็
ห้าสามสองเด้อ
เนี่ยสะพานเทพเนี่ย
โอ้เลขสองเหรอ
ครับผม
ห้าสามสอง
ไปเดี๋ยวไปให้อาจารย์ตัดเล่นให้อีกทีหนึ่งนะครับห้าสามสอง
ห้าสอง
มาแล้วนะครับท่านผู้ชม
รอสักครู่เด้ออย่าเพิ่งออกนะครับ เดี๋ยวผมจะชวนสาวน้อยให้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งออกไปไหน
ห้าสามสองนะครับธูปลาววันนี้ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะ
ผมพาไปหาอาจารย์ก่อน
นี่นะครับ
ชัดๆนะทุกท่านห้าสามสองนะคะ
ห้าสามสองครับ
ไปไปหาอาจารย์กันอุ้ย
ธูปลาว
กล้องหน้าเนี่ย
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเลขธูปอาจารย์นอตตี้น้องงวดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาหกเจ็ดนะคะลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะคะทุกท่านเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ